ก็นอยอ่ะแต่ว่าก็แบบว่า
ก็
พยายามรอบคอบขึ้นค่ะ ไม่ได้ถึงกับว่าไม่ไว้ใจใครเลยเพราะว่าเราก็ยังต้องทำงานกับคนอีกเยอะการให้ใจมันก็เป็นเรื่องที่เราก็
อืม
concern มากๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แค่จะพยายามจะระวัง มากขึ้นรอบคอบมากขึ้นค่ะ
อืม
อย่างล่าสุดที่เจมส์ว่ามาพูดว่าได้ฟังไหม
อะไรนะคะ
ที่ล่าสุดอย่างที่เจมส์เขาได้ไปพูดอย่าง ให้สัมภาษณ์ล่าสุดที่เจมส์เขาให้สัมภาษณ์
ครับผม
เป็นเคสเดียวกันมาหรือว่า
ให้เป็นเคส
เคสเดียวกันครับผม
อ๋อคือคนเดียวกันเหรอ
อดีตเขาบอกว่า อดีตผู้จัดการของเขาเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับแต่
ค่ะ
เราอะไร
ว่าคือก็ อืมเรามีการออกจดหมายไปฉบับแรกก่อนถูกป่ะครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะเราก็รอ feedback จากทางเขามาแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับ feedback อะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องออกจดหมายร่างที่สองที่ทำให้มันชัดเจนขึ้นแล้วก็ เป็นการแก้ความเข้าใจผิดแล้วก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะก็มีได้มีการเกิดคุยกันขึ้นแล้วครับผม
แต่สิ่งที่เจมส์เขามาพูดเราเคลียร์ใจไหมฮะ
อืม
อันนี้หนูยังไม่ ได้ดู
เออผมก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันครับผม
ไม่ได้ดู แต่ว่าหมายถึงว่าหลังจากที่เราออกฉบับที่สองแล้วเขาออกต่ออย่างเงี้ยได้มีการพูดคุยกันแล้วใช่ค่ะตอนนั้นก็รู้สึกว่าเคลียร์ประมาณหนึ่งแล้ว
อ่า
อืม
แต่ยังไม่ได้เห็นสัมภาษณ์เขาค่ะ
แต่ว่าที่คุยกันคือตกลงเข้าใจกันด้วยดีไหมฮะหนู
อ๋อ
มันก็ยังมีอะไรบางอย่างที่มันก็ยังไม่เคลียร์100%อะไรเงี้ย
ไม่ตรง
ใช่ใช่
เพราะว่า การคุยกันมันคือการเคลียร์กันเฉพาะหนึ่งแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะเจอกันอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจในการโทรไปคุยเบื้องต้นก่อนแต่ว่าก็เดี๋ยวจะรอคิวในการที่จะนัดเจอกันแล้วก็คุยเคลียร์กันอะไร
อันนี้คือหมายถึงเจมส์
ใช่ครับ
ไปก่อน
ก็ ผมรู้สึกว่า
ถ้าเกิดฝั่งเรามีอะไรคืบหน้าที่แบบว่าต้องพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีการพูดคุยค่ะแต่ว่าณวันนี้ก็เหมือนพอเคลียร์กันไปแล้วรอบนึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเกี่ยวกับคดีที่มันเพิ่มมากขึ้นให้ต้องคุยกันเรื่องนี้อีก
อืม อืมแต่ว่าในส่วนของความเป็นเพื่อนอะไรเงี้ยผมว่าสุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องคุยอยู่แล้วแต่ว่าณตอนนี้เราก็ต้องมีอะไรที่ต้องทำกันอยู่อะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกหรือว่าอาจจะยังไม่มีเวลาในการแบบนัดเจอและเคลียร์
ณตอนนี้นะคะ ค่ะ ต่างฝ่ายต่างต้องจัดการ part ในงานของตัวเองไปอะไร
อืม
แล้วนะวันนี้มันกระทบความสัมพันธ์ความเป็นเพื่อนกันไหมอะ
<coughs> เออ
สำหรับเจมส์ สะดวกใจ
จริง
เอาจริงๆมันก็มีความลำบากใจแหละค่ะตั้งแต่เกิดเรื่องเพราะว่าพอมันเป็นเพื่อนกันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นมาเราก็ลำบากใจ
ๆอืม
คิดเยอะมากๆก็จะทำยังไงดีแต่สุดท้ายก็รู้สึกว่าเราก็ต้องทำตามสิ่งที่มันควรจะต้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะว่าแบบอย่างน้อยเรารู้ว่าในสถานการณ์นี้เราไม่ได้เป็นคนผิดอะ อืม
ก็คือปล่อยให้เป็นกระบวนการการกฎหมายไปก่อนส่วนเรื่องเป็นเพื่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันทีหลัง
ไม่เคลียร์อีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือต้องอย่างนี้ครับผมอธิบายก่อนนะว่าของผมเนี่ยคือเราเป็น CEO บริษัท JMJ Label ก็เราได้มีการแถลงมาแล้วแหละจากเรื่องที่มันเกิดขึ้นใดๆก็แล้วแต่นะครับผมว่า ในเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยทางบริษัทเนี่ยไม่ได้มีส่วนรู้เห็น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแล้วก็ยืนยันว่าอดีตผู้จัดการผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ under บริษัทของ JMJ นะครับผมนะครับแล้วก็ตามที่แถลงไปนั่นแหละครับ คือเรื่อง detail ทั้งหมดเนี่ยอันเนี้ยผมไม่รู้นะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นเรื่อง detail ละเอียดเนี่ยผมขอไม่พูดเพื่อป้องกันการที่มันจะเกิดความเสียหายกับทุกฝ่ายที่มันมากขึ้นครับผมถ้าเป็นเรื่องของชื่อเสียงเวลามีคนมีอีกฝั่งที่เขาได้พูดถึงทางบริษัทเราเนี่ยแน่นอนว่ามันก็มีการกระทบมาอยู่แล้วแหละแต่ว่าเรื่อง detail ทั้งหมดก็อย่างที่บอกครับผมพอมันยังอยู่ในกระบวนการอะไรที่ มันยังไม่ได้รับการเคลียร์ทั้งหมดเนี่ยครับขอไม่พูดแน่นอนว่ายังไงมันก็มีความไม่สบายใจอยู่แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเราไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้ความเป็นจริงทั้งหมดอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราก็ต้อง take action protect ของเราเองนะครับผมด้วยการที่ก็มีการตัดสินใจนะครับผม ให้ยุติบทบาทการเป็นผู้จัดการครับผมเรื่องนี้กระทบไหมกระทบจิตใจไหมผมว่ามันก็ ทุกคนคงเสียความรู้สึกแหละฮะถ้าเราแบบมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นพอมันไม่ใช่เรื่องคดีความของเราเนาะมันเป็นของทาง ฝั่งบริษัทหนึ่งทางคู่กรณีคนนี้ เราก็จะไม่เข้าไปยุ่งเรื่องคดีความของเขาครับผมใช่ครับผมอย่างที่บอกคือเราไม่ได้เกี่ยวข้องทั้งหมดวันนี้ก็คือออกมายืนยันอีกครั้งว่ายังไงก็ไม่ได้เกี่ยวข้องครับผมแล้วก็ตามที่บริษัทแถลงไปทั้งหมด เขาไม่ใช่พนักงานบริษัทผมด้วยครับ คือผมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาผมเป็นคนเวลาคบใครเราก็ให้ใจทั้งหมดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ คือ เราไม่อยากพูดพาดพิงถึงคนอื่นพูดกว้างๆแล้วกันคือผมเป็นคนแบบเวลาคบใครเราให้ใจอยู่แล้วครับผม